ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
อยากจะฝากถึงคนที่ติดโลกโซเชียล เพราะว่ามีแพ็กเกจเนี่ยที่แบบโหสุดหรูอลังการมากเลยนะคะ จาก AIS รายเดือน
ค่ะ
ชื่อว่าแพ็กเกจ สี่ จี Max Speed นะคะ ให้คุณได้เล่นอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม Max เลย ไม่ลดสปีดถึง สิบ กิกะไบต์ในราคาสุดคุ้มเพียง สี่ร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ พร้อมดูหนังฟรี สี่ เรื่องต่อสัปดาห์จากแอปพลิเคชัน AIS Play นะคะ แล้วก็ยังได้พื้นที่เก็บไฟล์เนี่ย หนึ่งร้อย กิกะไบต์
โห
จาก AIS Cloud Plus นะคะ แล้วก็ยังได้โทรฟรีทุกเครือข่าย
ครับ
สองร้อย นาที
ว้าว
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังได้ AIS Super Wi-Fi ฟรีอีกด้วย
อืม
เยอะมากเรียกว่าคุ้มสุดๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากเช็คว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้างเนี่ย สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โพสต์เพจ นะคะ แล้วก็ยังมีแพ็กเกจอื่นๆ
ค่ะ
ให้เลือกเล่นเน็ตได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า กิกะไบต์เลยทีเดียว
โอ้โห
คุ้ม
เลิศ
สุดคุ้มสุดคุ้มสุดคุ้ม
มากอ่ะ
มาก
AIS
เลิศมาก
นะ
นี่
ดีมาก
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย